สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกันนะครับจะพาไปชมรถรุ่น Hilander 1.9 LDA นะครับ รุ่นนี้จะเป็นโฉม 2022 นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปชมภายในคลิปกันเลยครับ
Hilander 1.9 LDA เกียร์ออโต้ โฉมปี 2022 โฉมนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้า 2 ชั้นแบบทูโทน แอบซ่อนด้วยลายเคฟลาร์ด้านใน ทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ล้อแม็กขอบ 17 นิ้ว มือเปิดฝาท้ายโครเมียม พร้อมกล้องถอยหลังติดตั้งมาในตัว ไฟท้ายปรับใหม่รมดำ เพิ่มความดุให้กับตัวรถ เบาะผ้าเกรดพรีเมียม พร้อมลวดลายแบบใหม่ เกียร์ออโต้ที่เพิ่มมาใหม่ในเกรด LDA หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุสีเทาดำ ตัดด้วยสีเงิน เพิ่มความหรูหราให้แก่ภายในห้องโดยสาร มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รุ่นนี้จะมาพร้อมระบบใหม่ เพื่อหยุดเครื่องยนต์ขณะจอดติดไฟแดง เพื่อลดอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมัน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ